พี่ๆ GR Garage นะครับจริงๆก็เป็นผู้แทนจำหน่ายของเราขายไปแล้วมันจำเป็นต้องมีคนดูแล พี่ๆจะให้การดูแลรถลูกค้า GR ทุกคัน Toyota Motor เนี่ยจะสนับสนุนให้กับ GR Garage ทั้ง หกเนี่ยได้เป็น community ของคนที่หลงใหลในผลิตภัณฑ์ของ GR ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยมี GR เราหลายคันแล้ว
ของทาง GR Garage โตโยต้ากรุงไทยเราเนี่ยจะอยู่บนถนนรามอินทรานะฮะผมเองเนี่ยก็ใช้ตัว GR Supra อยู่ เราจะรู้ว่าจะไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของว่าแรงอย่างเดียว
ผมจิรเดชสมภพรุ่งโรจน์นะครับ GR Garage K Motor นะครับ ที่โชว์รูมก็จะอยู่ที่สุขุมวิท สี่สิบสาม นะครับ ผมมองว่าตระกูล GR เนี่ยใช้เป็น Day Use ได้
ผมพาวนะครับออ p เ n นบอลนะครับ GR Garage ธนบุรีนะครับ ผมรับรองได้ว่ารถทุกคันในตระกูล GR เนี่ยมี character แตกต่างกัน
สวัสดีครับ ผมชัยพัฒน์นรนองนะครับ จาก GR Garage Pearl ภูเก็ตนะครับ เราก็มีโอกาสได้เป็นเจ้าของหลาย ๆ รุ่นตั้งแต่ แปดหก Supra GR Corolla เนี่ย Supra เนี่ยเป็นรถที่ขับสนุกมากเลยแค่อย่าง GR Corolla มันก็ได้ความมั่นคง
ดิฉันจินตนาจิตสกุลนะคะ มาจากภาคเหนือเลยค่ะ เชียงใหม่ เราได้มาเป็น GR Garage ที่ Rich เพราะว่าความสนใจของรถตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้วค่ะ ซึ่ง Supra เนี่ยยังเป็นรถในฝันของเขาอะนะคะ
ครับ สวัสดีนะครับ ผมนัทกมลพงศ์สงวนตระกูลนะครับ ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายโตโยต้าอยู่ที่ขอนแก่น เป็น feeling ใหม่ที่ได้ลอง GR แปดหก นะครับ
เราพร้อมยินดีให้บริการในทุกๆมิติ เราไม่ได้จะขายรถ แต่เราจะส่งมอบประสบการณ์ ล่าสุดเราพาลูกค้าที่ซื้อ GR ไปแล้วนะครับ ไปนั่งที่ track ที่ภูเก็ต เดี๋ยวก็จะมีที่เชียงใหม่ หรือขับรถตัวเองใน track ในสนามแข่งให้นั่งกับ professional team แล้วก็ที่สำคัญพี่ๆจะแนะนำการขับขี่อย่างถูกต้อง แล้วก็ใช้รถใช้ performance ได้อย่างรีดออกมาให้หมด ผมเชื่อว่าประสบการณ์แบบนี้ถ้าไม่ซื้อกับเราคงไม่มี